ดูค่ะ อันนี้คือสีขาวนะคะ ต้นเชอรี่สีขาวค่ะ วันนี้อากาศดี เดี๋ยวจะให้ดูสีชมพู ดูค่ะ ดูค่ะทุกคน บานแล้ว เดี๋ยวซูมให้ดูค่ะ เห็นไหมคะ สวยมาก วันนี้แดดออกค่ะ ดูค่ะ อันนี้คือสีขาว ลูกเขาจะเป็นลูกเล็กๆนะคะ ถ้าต้นถ้าต้นดอกสีขาว เนาะ นี่ค่ะ สวยมาก ดูค่ะ อันนี้พัดยืนอยู่ใต้ต้นเขานะคะ ดูค่ะ สวยมาก เดี๋ยวจะไปถ่ายอีกมุมหนึ่งให้ดูนะคะ ดูค่ะคือสวย นี่ค่ะ ตรงที่พัดมาเก็บต้นกระเทียมป่าเนาะ เดี๋ยวจะไปถ่ายต้นเชอรี่ให้ดูอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ไปกันค่ะ ดูค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ มาเก็บดอกฟันสิงโต เอามาฝากค่ะ เหลืองเต็มทุ่งเลยค่ะ ดูค่ะ ดูค่ะ เดี๋ยวพัดซูมให้ดูเนาะ ดูค่ะ เต็มทุ่งเลย นี่ค่ะ คิดถึงน้องเมย์ น้องชอบวิ่งเล่นตรงนี้เนาะ นี่ค่ะ สวย สวยมากค่ะ เดี๋ยวจะไปถ่ายอีกฝั่งหนึ่งให้ดูนะคะ นี่ก็คือดอกหญ้านะคะ นี่ค่ะ ส่วนโน่นก็คือกระเทียมป่าของเรา นี่ค่ะ อยู่ใกล้ๆนี่แหละ ลงมาเก็บตรงนี้แหละค่ะ ไปค่ะ ไปดูดอกเชอรี่กัน นี่ค่ะ ทุกคน อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ดอกเชอรี่ ดูค่ะ สวยมาก สีขาวกับสีชมพู อยู่ด้วยกันค่ะ ดูกันเต็มๆเลยจ้า ดูค่ะ คือสวยมาก นี่ค่ะ ถ่ายมุมนี้ให้ดู เห็นไหมคะ อันนี้พัดขึ้นมาถ่ายข้างบนให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ดูเหลืองเต็มเลยค่ะ มองไปทางไหนก็เหลือง นี่ค่ะ เขาตัดหญ้าให้วัว นะคะ นี่ค่ะ ถ่ายมาให้ดู นนต้นเชอรี่ของเรา ดูค่ะ ที่พัดมาปลูกไว้ ขึ้นแล้ว ทิวลิปสีเหลือง นี่ดอกหนึ่งค่ะ นี่อีกดอกหนึ่ง สวยมาก นี่ค่ะ